ต้องใช้น้อยหลายเด้อ
ครับ
มันสิเอาเสมอนั่นน่ะเห็นปานนี้ถ้าบ่ถือก็ย้ายวัดสิเนาะค่อยอีหลีออกพรรษาลาพระเจ้าบุญกฐินเราโอ้บ่บ้านแม่แม่หรอว่าสิดอกต้องปล่อยหลายดอกซื้อเอาเองโลดบ่อยากดัง
โอ้
ว่ามันเพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อเอาโลดนี่นะอาจารย์ยังร้อยเอาเด้ออีกเรื่องว่าละแสนสองแสนนี่เห็นบ่ซั่น
ผมเพิ่งเปิดดูครับปู่
มันเลขอีหยังปู่คือเห็นแต่ฝาบาทแม่ปู่
งามแท้ปู่
เลขมันออกอยู่ฝาบาท
เออ
มันออกเอาเองเด้อบ่ได้เฮ็ดหยังเปิดสันเขามันเลขมันขึ้นเลย
โอ
ป้าดคือคักแถบาดนี้
บัดนี้ก็แล้วก็ออกอยู่ขี้ดินดีก็ออกเองอีกเนี่ยมาเบิ่งน่ะมาเบิ่งอยู่วัดโลดแต่บ่เชื่อแต่บ่ทันลุกอยู่
เอ้าปู่ว่าแม่นปู่นั่งเอาเลขบ่แม่น
มงโก้งโก้
นึกว่าปู่ทำพิธี
บ่มันออกเองเลยมันออกธรรมชาติเลยถ้าอยู่นี่มันแต่เพิ่นสิให้นะ
อืม
โอ
เป็นสั้น้ บ่จำเป็นต้องปล่อยหลายดอกซื้อเอาเองโลดบ่อยากดัง
โอ้ไม่อยากดังนะปู่เนาะ
หางเดียวแขน
แม่เนาะอีหลีก็มันเพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อเอาโลดนี่นะอาจารย์ยังร้อยเอาเด้อีกเรื่องว่าละแสนสองแสนนี่เห็นบ่ซั่น
โอ
โอ้
้
หมู่เจ้าก็บ่ต้องไปเว้าเพราะว่านี่อาจารย์ปล่อยบัก800,000อันนี้นี่อาจารย์ไล่ไปให้เจ้าเบิ่งแต่ว่าอีกชุดนึงไล่ไปเบิ่งให้ไปบุญเนี่ยว่าท่าน จะออกไหมเนี่ยออกล่าสุดเนี่ยออกคือมันพระเนี่ย
ครับ
หนูก็งงอยู่ปู่คือส่งฝาบาทมาให้ท่านี่
เพิ่นก็ มันออกเองได้เรียกมันออกเองได้บอกให้มันขึ้นเอง
ความหมายว่าอักเอาใช่ไหมครับปู่
ฮะ
ให้อักเอาเลยใช่ไหมครับ
มันอักเอาโลดเขาบ่จำเป็นว่าสิไปบอกไอ้ดอกเขาซื้อเอาโลดนะถ้าเขาเห็นเลข
แม่นบ่
<laughs> ปู่ว่าจัดไปว่าซั่นจัดอีหยังเนาะเห็นแต่ฝาบาท
เออผมก็งงอยู่
เออบัดนี้เนี่ยนะมันออกล่าสุดมันออกขึ้นมันพระเนี่ยอาจารย์เนี่ยส่งไปให้ไปบุญ
บ่เดียวค่ะ
ยังเลยครับ
เออเดี๋ยวส่งให้เบิ่ง
เป็นโตเลยบ่ปู่อันปู่บอกเป็นโตมาบ่ได้บ่
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกบ่ต้องห่วงดอก ฮะ
มันฝันดีบ่ล่ะปู่เสี่ยงไว้อะ
บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงดอก แต่มันปานนี้แล้วกันมันนำไปด้วยบ่ยังดูใช่
<laughs>
บ่เบิดตัวละแสนพุ่นบ่
เอาเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมันพระเนี่ยนี่ไอ้ถ่ายวิดีโอสำรวจมันธรรมดาแต่การให้เจ้าเบิ่งเปิดเบิ่งเลย
เลขขึ้นที่ดินเนี่ยนะครับปู่
เลขขึ้นธรรมดา
เอ้า
ฮะ
เลขขึ้นบนดินเนี่ยเหรอครับ
ขึ้นสองหม่องบ่
แม่นจะว่าหลายจะว่าดูหลายจะว่าแห้งหลายเอาหลายตัวรวด
<laughs> อย่าเบ้าแหง
เอ้า
บัดนี้บัดเฮาถือเฮาตัวได้เงินเนาะคนอื่นบ่ได้นำเฮาได้เข้าใจว่า
โอ
แม่นค่ะ
้
มันเป็นอีหยัง
คือคักแท้ล่ะ
เอ้า
เมื่องวดเมื่อกี้ถือหลายไหมครับปู่
บ่ถือบ่ถือกันยังว่ามันตีเลขบ่เป็น
อืม
ปัญหาเนี่ย
ครับ
เอาเป็นปัญหาแบบใดปู่งวดที่แล้ว
งวดที่เราว่าจะเอ้ย สิคายบินไปเบิ่งเนี่ยอันนั้นน่ะเขาเจ้าว่ามันตายเขาเจ้าจับตาตายน่ะนะเข้าใจบ่
ครับ
เมื่อกี้จังแต่708 5มันเลขเขาออกกัน65มันไอ้หัวสองหัวคือเขาเนี่ยล่ะที่นี่มันเป็นกีตายแจ้งเอานั่นดีป่ะนะ
ครับ
แบบไอ้ มันออก65จะบ่มักนะเข้าใจบ่
ครับ
ฝันในหอกูฝันในหอหาหกนี่ปูสนอ
แม่น
นี่ผู้เฒ่าหอกับเก้าหามันเป็นเรื่องอันแบบมันก็ซื้อบ่ได้ไผอย่าไปซื้อดอกว่ามัน ใจคือ ซื้อแม่มันเดี๋ยว
ปาดเลขขึ้นฝาบาทผมก็งงเป็นตัวเลยเนาะปู่เนาะ
ตัวเลยบัดนี้อันนี้เนี่ยนี่อาจารย์อัดวิดีโอความนี่ส่งให้เจ้าเนี่ย
จ้า
ครับ
รอบนี้บ่ฝัน
บ่ฝันบ่ฝันเอา
เอาตัวนี้เลยเหรอครับปู่
มัน เห็นเป็นโตเลยบัดนี้บ่ต้องไปฝันง่าย
<chuckles>
เบิ่งเอาลวดเนี่ยส่งไปให้แล้วเนี่ยเปิดเบิ่งไลน์เบิ่งดูเนี่ย
โอ้ครับครับ
ส่งไปให้ละ
อา
คุยก็ได้เขาเปิดเบิ่งก็ได้เปิดเบิ่งเดินเอานี่เนี่ยมันออกเองเด้อ
ครับ
ฝันให้ก็เทวดาเฮ็ด
<chuckles>
ออกอยู่หน้าห้องน้ำ
<chuckles> ออกอยู่หน้าห้องน้ำ
ตอนนี้มันออกฝาบาท เจ้าคือเบิ่งมันยุ่นมันฝาบาทมันออกเป็นโตเลยยังเจ้าเงินบ่เสร็จบอกพวกอาจารย์ไม่ได้เขียนเด้อบอกให้มันออกเองเด้อ
อืม
70เนาะปู่เนาะเห็นคักเลยเนาะ
แม่นบ่ปู่
โอ้แต่พ่อแม่เจ้าว่ามันหายก็เรียกพี่บอกกูเนี่ยเข้าใจป่ะเนี่ย
ครับมันเป็นไอน้ำเหรอครับปู่
แม่นไอ้น้ำแต่ว่าผู้เห็นก็ยังอีกหัวโขนคลิกลูกเบิดเว้ยจนบอกป้าเกิดมาทบบ่ทบนี่ซั่น
ปู่เห็นเป็นตัวใดจ้า
70 70จะบอกหลายอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เป็นคือเป็นหนึ่งไว้อีก
เหมาหลายไหมครับปู่งวดนี้
บ่เมาหลายดอกอาจารย์สิเด่นที่หนึ่งซั่นนี่คือว่า
บ่
มันออกก็เลยเว้ากับภูมิอยู่ด้วยว่าถ้าเห็นปานนี้ถ้าบ่ถือก็ย้ายวัดซั่นค่อย
อืม
ออกพรรษาลาพระเจ้าบุญกฐินเราโอ้บ่บ้านแม่แม่หรอว่าสิดอก
บ่ถืกย้ายวัดเลยเหรอครับปู่
หนีไปก่อนแล้วนะมาเฮ็ดเข่งกันไว้มาอยู่จุดหาหลายแบบนี้บ่มีเงินอยู่ซั่น
มีตัวเดียวนี่บ่ปู่
เอานี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะมันต้องเพิ่นต้องคิดว่าเพิ่นสิให้บุญให้ล่างอะนะเนี่ยนะ เนี่ย
แต่ว่าตรงทะเบียนรถเบิกทราบอยู่ได้ปู่ยางอยู่ซื้อยางหัวแหม
โอ้ จะไปพุ่งชนะหลายเด้อ
ครับ
มันสิเอาตัวเมื่อนั่นน่ะสั่งมัน
แม่นบ่ปู่
ที่เอารถ
อืม
อย่าปากแม่นบ่
อย่าปากอย่าปากตาโตรถนะเนี่ยอาจารย์ส่งไปแล้วนะเนี่ยอาจจะว่าออกอยู่ที่ดินน่ะ
ครับ
อยู่ในโลกโตนั่นแหละ
โอ้
ต้องไปโฆษณาหลายดอกมันจะไปส่งกับเขาอีกถ้า
70 นะปู่
เด็ด
เขาเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องพิสดารที่บ่อยากดังดอกเขาถือเอารถถือบ่ถือก็บ่ต้องห่วงแม้นบ่ถืออาจารย์ก็สิตามอีกอยู่เด้
บ่
ที่มันมีอยู่นี่แม่น
มันเห็นคักเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าแม่นเพราะว่าอาจารย์อยู่นี่ถ้าเพิ่นเห็นเป็นตัวเสียมันบ่พลาดจักเที่ย
โอ้
บ่แม่นบ่เคยบ่แม่น
ว้ายคันออก 70กับพ่อได้อยู่จ้ะ
มันบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เคยให้เด้
ครับ
เพิ่นตอนเอาพาขึ้นพระประธานขึ้นโบสถ์น่ะ
ครับ
คิดเบิ่งคนมาประปาเป็น100 300-400คนน่ะมันออกเป็นตัวข้างล่างแบบนี้เลยอยู่พระประธานเอามันเป็นจังได๋เพิ่นน่ะ
อืม
แบบขึ้น
ก็จะเอากล้องถ่ายรูปเอาโอ้ยบ่ถือจะรักหัวไปสุดน่ะ
ถือจนได้เฮ็ดผ้าป่าไปบ่ปู่
ออกมา ฮะ
ถือจนได้เฮ็ดผ้าป่าไปแม่นบ่
ไว้ มันบ่แม่นว่าถือเงินป้าดอกเพิ่นเฮ็ดมาประจำ
โอ
อืม
อันนี้มัน้เอาพระประธานขึ้นมานี่มันไอ้คนมันมาหลายว่าเพิ่นก็สิแบบว่าก็สิอยาก ก็เพิ่นอยากให้ญาติโยมมาล่ะเพิ่นนี่ค่อยเฮ็ดให้เห็นบ่แม่นว่าสินั่นเด้
ครับ โอ
จ้า
ขนาด้ว่าเฮ็ดให้เห็นปานนั้นบางคนก็บ่มักบางคนก็บ่ถือก็บ่อึด
โอ
ครับ
บัดนี้มันออกอ้ยู่นี่มันออกให้พระอาจารย์เห็น4เที่ยวเลยเด้เจ้าเข้าใจบ่เนี่ย นี่มันเที่ยวที่5เด้
ปู่ ปู่มั่นใจแฮงแม่นบ่ค่ะเนี่ย
ไม่จักมั่นใจบ่มั่นใจหรอกเจ้าบ่ต้องมาเว้าดอก
เอาสี่เที่ยวห้าเที่ยวนี่ถูกทุกเที่ยวไหมครับปู่
แม่นถือว่าทุกเที่ยวเนี่ยเที่ยวที่ 5เนี่ย
โอ
เที่ย้วที่4 มั้งเนี่ยเ
ป๊าด
ความเชื่อส่วนบุคคล
ที่ยวที่ 4น่ะมาอยู่ <laughs> นี่ล่ะเที่ยวที่4
ครับ
มันเป็นตัวแบบนี้ล่ะเจ้าในพุทธเนาคือเบิ่งอัน สร้างไม่ให้ศาลาเอาสีทาศาลาเนาะ
ครับ
เอาทาลูกกิ้ง กิ้งไปกิ้งไปจังไหนมันเป็นตัวเลขขึ้นมองกลางไว้มันตัวเฮาโอ้ยบ่เป็นตัวเลขน้อยมัน วางทาสีจนนั่นทิม
ป้า
แตกแลนนี้นะยานนะ
แลนไปซื้อเลขบ่ปู่
ปาดโธ่
ว่าย่านมาแลนมาเอิ้นมาหาอาจารย์เพิ่นว่าเลขมันขึ้นได้จังไดบ่นะ
โอ
อืม
อาจารย์มันก็ได้ก็ได้เราย่าน
้ ครับ
อาจารย์ก็ไปเบิ่งเนาะโอ้โตมาการเจ้าเขียนบ่จังโอ้ผมบ่ได้เขียนผมบ่ได้เขียน
<laughs>
เลย เอ๊ะ
แล้วออกไหมล่ะครับปู่งวดนั้น
ออกที่บ่ออกจังได๋อะ
ตรงๆเลยเหรอครับ
บัดนี้ชุดนั้นมันก็ออกอยู่เทียนบัดเนี่ยออกอยู่เทียนก็เป็นโตกันย่านแบบนี้เลย
เออ
เป็นโตเลขมุ่งโก้งเลยเทียนน่ะแบบมันน้ำตาเทียนแต่ว่ามันใหม่ใหม่มาแต่ว่ามันเป็นน้ำตาเทียนใหม่บ่เบิดนะมันเป็นแท่งคือยังไงอะ
อืม
แต่มันจะเป็นเลข1แล้วก็เป็นเลข6
ครับ
16มองกลางเลยป๊าดออกมันก็16เลย
โอ้ยมางกลางเลยเนาะ
ปาดคักอยู่เด้เนาะปู่เนาะ
โอ้ยกระซักที่กันนี่ล่ะเจ้าเปิดเบิ่งติล่ะเจ้าเปิดเบิ่งเดียวเนี่ยเปิดเบิ่งหลายเจ้าติเดี๋ยว
ครับ
จ้า
เจ้าสิตายเลย
โอ
เปิดบ่ทันได้ค่าเว้านำปู่อยู่
้ เอาปู่แล้วเขียนใส่ดินนี่เลขตัวไหนครับปู่
ถ้าเจ้าผ่านไปผ่านมานี่ก็ มาขายเอาก็ได้เด้เป็นสารตาก็บอกว่าท่านไหน
โอ้เอ้าคันออก70สิได้ไปหาพุ่นแหล้วปู่
แมนเอาเนี่ยเบิ่งเลยเด้อเบิ่งเนี่ย
อืม
ส่งไปให้เจ้าแล้วนะเจ้าอย่าไปปล่อยต่อเด้อเชื่อรถ
เหมาเลยใช่ไหมครับปู่
ปล่อยเขาถือเจ้ากับบ่ได้เขาอยู่
<laughs>
มันมาโอ้มันหอม
อืมเอาปู่แล้วเล
ไป
ขที่อยู่ที่ดินเนี่ยตัวไหนครับปู่
เปิดเบิ่งในไลน์เนี่ยส่งไปให้แล้วนะ
โอ
โอ้
อ๋อเดี๋ยว้จะเข้าไปดูนะปู่เนาะ
เปิดเบิ่งตอนนี้เจ้าก็เห็นรวดเจ้าเปิดเบิ่งในเจ้าก็เห็นรวด
บ้าเอาเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับปู่จะเป็นตัวไหนนะครับ
อัน มันตัวเดียวกันบ่ล่ะปู่
อุ้ย 889ปู่ไปเขียนไว้เหรอครับ
เบิ่งเอาเตี้ย บ่ไอ้ฟ้าบ่เว้ยเขียนได้ไงวะน่ะสายตาบ่
ปาคืองามแท้
โอ้สีดำปึ๊ดเลยปู่
คืองามแท้ปู่
เจ้าออกฝาบาทมันก็ออกเองอ่ะพาบ่ได้เขียนเด้อบ่ได้มูสาเด้อ
โอ้ตัวโอ้ยชัดเลยครับปู่89 86เนาะ
ว่าจะเกิดมาเดียว เกิดมาจากส่งพ่อส่งแม่ก็คงไม่เห็นอยู่เลยอาจารย์อยู่นี่ภูมิอยู่นี่มันบ่ธรรมดาก็บอกแล้ว
ปาด
ผู้ใดมาเฮ็ดดีเนี่ยผู้ใดอยากได้โชคเด้อ
ครับ
เอาบายสีปากซ้ำน่ะมาถวายเพิ่นเลยผู้เจ้าเพื่อเพิ่นไปเข้าความฝันของอยู่บ้าน
จ้ะ
ป
โอ
ผู้ใดที่เขาเฮ็ดแปลงเฮ็ดความล้ำเหมือนหนัง
าด
้
เป็นจังซั่น
ที่ศาลนั่นบอกครับปู่
ที่สามนั่นน่ะ
โอ้
บายสีปากซ้ำนั่นน่ะ
โหจะได้ไปหาปู่อยู่นี่ทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้มันถือก่อน
อย่าลืมบายสีปากซ้ำนะด้วยกับน้ำมะพร้าวหอมเนี่ยเพิ่นมักกัน
เอาเป็นลูกเลยเหรอครับปู่
เป็นลูกก็ได้กับกล้วยหวีนึงใช่บักพร้าวน้ำหอมสองหน่วยใช่นะ
ครับครับ
บัดนี้แค่นั้นละบายสีปากซ้ำมันบ่มีอันใหญ่อันน้อยดอกอันน้อยก็มีเขาซื้ออันละ100 กว่าบาทก็มี
ครับผม ว้าตัว
มาโลดมันนี่บ่มีคำว่าพลาดดอกเพื่อเพิ่นไปเข้าความฝันหมู่เจ้าความพุ่น
ว้าตัวชัดมากเลยครับปู่
เจ้าอย่าปล่อยเลยเจ้าเชื่อเลยเจ้าขอร้องขอร้อง
ครับผม
ขอร้องให้ซื้อเล่นบ่ปู่
ขอร้องให้ซื้อเลยเหรอครับปู่
แอน
โอ
บ่ซื้อออกมาตัวนี้เจ้าต้องเฮ็ด
้
ต้นเงินมามือกฐินเด้อกฐินวันที่2นี่หมอลำพร้อมนี่จ้างหมอลำมาแล้วเนี่ยเผื่อวันที่1เพิ่นให้อีกเนี่ยวันที่2นี่เห็นว่านี่เด้ออาจารย์สิไล่ไปให้เบิ่งอ่ะ
อืม ครับ89เนาะปู่เนาะ
โอ้ยมันก็มีตี6 9 6 8 9 8เท่านั้นล่ะมันตีเอื้ออย่างอื่นก็บ่ได้ดอก
โอ้ชัดมากเลยครับชัดมากเลยครับปู่
เพราะว่ามันเป็นเลขกัน 6กับเลข9ตัวเดียวกัน
จ้ะ
ครับจ้างหมอลำเลยเหรอครับปู่นี่
ฮัลโหล
ครับจนได้จ้างหมอลำเลยเหรอครับ
อ้าวคือหายไปแล้ว
เอาสัญญาณบ่หลุดล่ะ
ฮัลโหลปู่ได้ยินไหมครับ
อยู่ในสายอยู่บ่เนี่ย
ได้ยินครับได้ยินครับปู่
มิดอินซิมนะ
<laughs>
โอ้
ปู่จนได้จ้างหมอลำเลยเหรอครับปู่
ย
ว่าไงสั่ง
จนได้จ้างหมอลำเลยเหรอครับ
มาที่ให้ลูกมารดน้ำนี่ยังไงครับอาจารย์โอ้ยก็มา
โอ้เอาเพิ่นติดธุระและล่ะเอายิน
โอ้ลูกสาวผมมัน
โอเค
บ่หงยินเสียงกันละบาดนี้
มี น้องที่มี
ไม่ได้ยินเสียงกันแล้ว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่หางเดียวนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะ ครับปู่บอกว่าห้ามบอกใครนะครับเนาะครับเอาเงียบไว้นะครับ FC ครับ ถ้าชอบนะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ